จะสอนวิธีการเซต Modbus RS สี่แปดห้า ของตัว Delta นะครับ ให้กดเครื่องหมายเซตสามวินะครับ ครบ สาม วิแล้วกดเครื่องหมายวนนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้นะครับ เป็นการ ปิดฟังก์ชัน หรือเปิดฟังก์ชันในการ write นะครับ คือหมายถึงว่าเราจะใช้พวก พี แอล ซี หรือตัวซอฟต์แวร์ แอล ซี SCADA ต่างๆเนี่ย write set point นะครับ ถ้าเราปิดไว้เนี่ยเราจะไม่สามารถ write ได้นะครับ เราจะสามารถมากด write ที่หน้าตัวของตัว Temp Controller เท่านั้นนะครับ ที่หน้าจอมัน แต่ถ้าเรากดเปิดนะครับ อันนี้จะสามารถ write เข้ามาได้ write เปลี่ยนค่า set point write เซตค่าอื่นๆนะครับได้นะครับ จากนั้นกดเซตหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายวนนะครับ กลับมาตรงนี้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็น ASCII นะครับ ASCII ก็คือเป็นการอ่าน ข้อความข้อมูลที่มันเป็นตัวหนังสือนะครับ แต่ถ้าเราต้องการ ข้อความที่มันเป็นตัวตัวตัวเลขเนาะ มันก็เปลี่ยนเป็น อาร์ ที ยู นะครับ จากนั้นเราเปลี่ยน อาร์ ที ยู เสร็จแล้วนะครับ กดเครื่องหมายเซตหนึ่งครั้งครับ กดเครื่องหมายวนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นการตั้ง ไอ ดี นะครับ วิธีตั้ง ไอ ดี กดเครื่องหมายเลื่อนได้เลยครับ จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ กดวนหนึ่งครั้งเนี่ยจะเป็นการเลื่อน cursor มันนะครับ เลื่อนตำแหน่งนะฮะ จากนั้นกดเซตนะครับ ผมตั้งเป็น ไอ ดี ห้า เนาะ จากนั้นกดเครื่องหมายวนหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้เป็น baud rate นะครับ ปกติเนี่ยอยู่ที่เราเลือกใช้เลยครับ สี่พันแปดร้อย สองพันสี่ร้อย มั่งนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ปกติเราจะใช้กันบ่อยๆก็คือ เก้าพันหกร้อย นะครับ กดเซตหนึ่งครั้งนะครับ กดเครื่องหมายวนนะครับ ตัว range ใช้เป็น แปด บิตนะครับ ใช้เป็น แปด บิตเนาะ ส่วน stop bit ที่ผมเลือกเป็น หนึ่ง นะครับ แล้วก็ priority เนี่ย ปกติแล้วเนี่ย ถ้าตัวของมันเองมันจะเป็น event นะครับ ผมจะเลือกใช้เป็น none นะครับ แค่นี้นะครับ ผมก็กดเซตหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะกลับมาหน้าปกตินะครับ โอเค เรียบร้อยครับผมในการเซต